เตรียมใบมา กำลังเข้าสู่รายการ e สตู Channel เฮ้ย PB กอไก่ไร้ไมค์ ใบมาเลย30 วิเราหนึ่ง เห็นระเบิด
เฮ้ยอยู่ฐานต้า
ไม่เราเห็นระเบิดควันเมื่อกี้ เฮ้ยอยู่ฐานวิ่งออกไปจุด A แล้วจุด B ขึ้นทางไปแล้ว เชนเจอไหม เฮ้ยติด
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
เชนบนนะเชนบนนะ
แต่เราบนใช่ปะ
ใช่ใช่ ตอนแรกเราก็นึกว่าเราแอบเราอุตส่าห์ไปแอบ เชนลงล่างมาล่าง มีแก๊สพิษอ่ะ เอ้า ไปเผลอมองชื่อ ปิด
เอิร์ธไปได้ไหมเอิร์ธอยู่ไหนอ่ะ แอบตรงไหนวะ
ได้ยินเสียงใครฟัง เสียง เขาไม่ได้ยินไม่ใช่หรอ ที่ไหนนะ
มึงอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวจะไปหา อยู่ไหนล่ะจะได้ไปหา เฮ้ยเจอแล้ว เย้
เราว่าแล้ว เมื่อกี้เห็นได้ยินเสียง
ท้ายก็ได้แล้วเย้ เฮ้ยฆ่าตัวเองตาย
เอ้า
ปาจะปาระเบิดควันไปปาผิดเป็นระเบิด
โอ้ย พัดลมเข้าไหม
อารมณ์ก็ล่ะ
เอา
โอ้ใช่ไหม
เอาทำไม อ๋อคือต้องอยู่น้ำเงินใช่ป่ะ
Bomb has been planted.
วางเอวางเอวางเอ
คุณหาค่าไม่ได้
กูดิกูดิ
มันปาควัน
กูก่อนดิกูก่อนกูก่อนเดี๋ยวดูให้
มันปาควัน มันปาควันกูไม่ได้
โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเอิร์ธวางระเบิดนะ
โง่
Okay, let's go.
อะไร ยังไม่ได้อัดเลยเนี่ยเลิกอัดเพราะมันไม่ใช่ซ่อนแอบ
เฮ้ย ไปเอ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 เอเอเอ ฟันดิเดินไปฟันดิ
ตายแล้วเหรอ
ไปเลยกูเลยกูเลย เออยังไม่วาง เอาไปเจอยังไม่วางเหรอ เออลืมเราก็ลืมดู ไม่ดูข้างหลังไม่ได้แล้ว
Bomb has been planted.
วางแล้ววางบีวางบี
บีมากเลย
บีกับเอไปเลยเมื่อกี้นึกว่า เย้ย ทำไมตัวต้าเดินช้าจังวะ
แพ้แล้ว มัน
Chain Slugger.
ความกระตุกที่แท้จริง
นี่คือโปรฟันรัวครับนี่คือโปรฟันรัวเมื่อกี้
อะ
เมื่อกี้โปรฟันรัวครับโปรฟันรัว ใช่เหรอ อ้าว
<laughs> กระโดดลงมาต่อหน้าเลยนะ
Okay, let's go.
ตาลงบีตาลงบี
เชนเฝ้าเอเฝ้าเอ
ลงบีตาลงบีไปเลย
อืม บีบีได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนมาบีอ่ะแต่ไม่น่าใช่
Bomb has been planted.
นั่นไงเอ
Helmet protection.
มองแล้วอู้มองแล้วเอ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 อยู่เอเลยอยู่เอ ลงเลย เดี๋ยวดูเออทำงานไว้ทำงานแหละกูดิอย่าดูให้
Triple kill.
ไอ้สัส
ไม่ มันบวชแล้ว
Okay, let's go.
ย่อเขาสั่งแสดงว่าเขา
ตาลงบีลงบีกันลงบีกัน
เดี๋ยวจะพูดทำไม
เออล่ะ
มีผู้หญิง
ออกแน่นอนไม่ต้องบอก ออกแน่นอน เอ้ยโปรบอลรัวปะเนี่ย พันดิเออ เฮ้ยว่ากูจะใช้มีดคู่ดีวะ เอาใช้มีดคู่ดู ไล่ตามไล่ตาม
มันมีระเบิด
ลงบีเลย
Chain
<laughs>
เฮ้ยฟันทีเดียวได้ไง
เฮ้ย โตแล้ว
All right, let's move out.
คุณยูปิดโป๊เปล่ายูปิดโป๊เปล่า แล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ยกูแพ้อีกแล้ว
Bomb has been planted.
ขึ้นเอครับขึ้นเอครับขึ้นเอ ขึ้นเอครับ
ขอตาหนึ่งจะได้ไปตัดสิน
ไหนอะไม่เชื่อสัญญา
ไหนอะ
ไม่เชื่อเลย
กูไปกูไป กูไปเลยกูเลยกูเลย หนีหนี อะไรวะไม่หนีวะ
Red team win.